สวัสดีครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบออกกำลังกายด้วยการวิ่งครับ แต่ผมเคยตรวจร่างกายแล้วพบว่า ผมเป็นคนที่หัวใจเต้นผิดจังหวะครับ แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลร้ายแรงอะไร หมอบอกว่าถ้าเหนื่อยก็ให้หยุดพักครับ วันหนึ่งช่วงราวๆ5 โมงเย็น ผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้า สวมรองเท้า แล้วก็ออกไปวิ่งรอบหมู่บ้านตามปกติครับ ผมจะวิ่งครั้งละประมาณ 4-5 กิโลเสมอ แต่วันนั้นกิโลเมตรที่ 3 ผมก็เริ่มเหนื่อยครับ หัวใจเต้นเร็วแบบรู้สึกได้ แต่ผมก็พยายามลดความเร็วแล้วก็วิ่งต่อครับ ผมวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันหนาวขึ้นมาเฉยๆ หนาวแบบเย็นเยือก ทั้งๆที่ผมวิ่งออกกำลังกาย มันควรจะต้องรู้สึกร้อนใช่ไหมล่ะครับ แต่นี่คือมันรู้สึกหนาวแบบผิดปกติ ผมเริ่มมองซ้ายมองขวา ก็รู้สึกว่าฟ้ามันดูมืด ทั้งๆที่ตอนนั้นเป็นเวลาแค่6 โมงเย็นเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกผิดปกติก็คือ ทุกซอยในหมู่บ้านที่ผมวิ่งผ่านมา มันไม่มีคนเลยครับ ทั้งในบ้านหรือว่าจะนอกบ้าน ผมยังคงรู้สึกหนาว แต่ก็ยังคงวิ่งต่อไป จนวนกลับไปทางเก่าที่มาในตอนแรกครับ ถึงตรงนี้ผมกะว่าจะวิ่งไปทางซ้าย แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปนะครับ ผมได้ยินเสียงคนแก่ๆ เรียกชื่อผมมาจากอีกทางหนึ่งครับ ผมหันไปมอง ผมก็ไม่เจอใคร ก็เลยเดินผ่านหัวโค้งเข้าซอยไปทางขวามือ ภาพที่เห็นทำเอาผมตกใจแทบช็อกครับ ผมเห็นร่างของตัวผมเอง นอนล้มพับอยู่ที่พื้นถนน ตอนนั้นคือผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับ งงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมเลยเดินเข้าไปใกล้ๆร่างตัวเอง แล้วก็ก้มลงมองใกล้ๆ แล้วตอนที่ผมกำลังมองร่างของตัวเองอยู่นั้น ก็รู้สึกเหมือนภาพตัดวูบไปครับ ผมมารู้สึกตัวอีกที คือตอนที่ผมมาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว รอบเตียงมีพ่อ แม่ และพี่ชายที่ดูสีหน้าตกใจกันมากๆ และมาทราบภายหลังว่า ผมหมดสติแล้วหัวฟาดพื้นขณะที่วิ่งครับ หมอบอกว่า ผมหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ถ้ามาถึงมือหมอช้ากว่านี้อีกนิด อาจจะไม่รอดแล้ว เหตุการณ์นี้ทำให้ผมรู้สึกเหมือน ผมอยู่ในสภาพที่ตายไปแล้วชั่วคราว เหมือนกับวิญญาณหลุดออกจากร่างไป แล้วก็กลับมายังไงอย่างนั้น ส่วนเสียงคนแก่ที่เรียกชื่อผม ผมก็ยังไม่รู้ครับ ว่าเขาต้องการช่วยให้ผมไปเจอร่างตัวเองหรือเปล่า หรือว่าเขาคนนั้นเป็นใคร อาจจะเป็นอากงของผม ที่เสียไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ครับ ขอบคุณครับ